สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคน ก่อนเข้ามาชมทางช่องฉลองชัยอินเตอร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องด้วยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกนะครับเมื่อหนึ่ง เมื่อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสองเดือนตุลาคมอยู่เนาะครับเนาะ อ่า ต่อไปก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่หนึ่ง ตรงกับวันศุกร์นะครับวันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ผมก็บอกไว้หลายเที่ยวอยู่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่อง ฉลองชัยอินเตอร์ด้วยนะครับผมก็บอกไว้อย่างที่หลาย ทุกทุกวิดีโอแล้วครับ อ่าก็ก็ให้พี่น้องกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อกดติดตามนำอ่ากดการแจ้งเตือนพร้อม อ่ายามเวลาผมเฮ็ดวิดีโอลงไป อ่ามันก็สิได้แจ้งเตือนพี่น้อง คันเฮ็ดวิดีโอลงไปแล้วบางคน มันก็บ่แจ้งเตือนเพราะว่าบ่ได้กดเนาะครับเนาะ อ่าก็เฮ็ดวิดีโอลงไปบางเทื่อท่านก็ผ่านไปบางเทื่อก็เห็นแต่วิดีโอเก่า อันเก่าอันใหม่อยู่ไสคือบ่เห็นจักเทื่อเพิ่นว่า เออมามื้อนี้ เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสองวันอังคารเนาะครับเนาะ วันอังคารยี่สิบสองตุลาอยู่ ต่อไปเฮาก็ เป็นวัน อ่าศุกร์ที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน อ่าบ่สนับสนุนใต้ดินนะครับเด้อสนับสนุนตั้งแต่ ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อว่าสิมักแบบใด เอ่อพี่น้องมักจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะแล้วแต่ อ่ามาเบิ่งสูตรคำนวณของอาจารย์เทพนะครับผมเฮ็ดเป็นสูตรคำนวณ สูตรคำนวณอาจารย์เทพว่าเลขเด่นๆเด่นๆงวดนี้มีหยังมีเจ็ดกับเก้า คือสิเด่นคักแท้ว่าซั่นว่าบ่เด่นจั่งใดคักปานนี้ซั่นดอกว่า ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อเออพี่น้องเบิ่งเอามักแบบใดก็ไปจัดสรรเอาครับ อ่าตาม อ่าที่ผมลงไว้นี่ล่ะครับ ตามหลักเลขตามหลัก เลขในหลักก็มีมื้อนี้เฮ็ดลงให้พร้อม ในหลักก็ ช่องสี่เหลี่ยมเบิ่งให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อช่องด้านขวามือนี่ก็ออกตลอดเด้อครับ อ่าช่องด้านขวามือนี่ว่างหันก็หกสองพุ่นล่ะครับ อ่าขาดบ่ได้ก็อยู่ในวงกลมสีแดงนะครับขาดบ่ได้ในวงกลมสีแดง อ่า เบิ่งดีๆนะครับพี่น้อง เบิ่งให้มันชัดๆแล้วจังอ่าไปลงทุน อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณให้พี่น้องเบิ่ง ในวันที่ อ่า ในวันที่หนึ่งพฤศจิกา สูตรคำนวณ อ่าดูเลขอ่าในหลัก จับในหลักเด่นๆคือ คือเลขเก้ากับเลขเจ็ดในหลักหลักเก้ากับหลักเจ็ดนั่นนะครับ คัดเอาจักโตคัดเอาห้าโต ห้าโตห้าคู่อันผู้มักจังเอาเด้อผู้บ่มักก็ผ่าน แล้วแต่พวกท่านที่ตัดสินใจ อ่าขึ้นอยู่กับผู้เบิ่ง ผู้เบิ่งกันกันเบิ่งเข้าใจครับเพิ่นเบิ่งเข้าใจก็อ่าแล้วแต่พี่น้องพี่น้องมักตัวใดสนใจตัวใดก็คัดสรรเอา อ่าผมก็ลงให้ในคลิป อ่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองนี่ล่ะเดือนตุลาอยู่ อ่า งวดใดล่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งเอา มักตัวใดชุดใดจังจัดสรรหาเอา อ่าแต่ว่าขาดบ่ได้ก็คือวงกลมสีแดง ขาดบ่ได้เลยครับวงกลมสีแดง อ่าจับอยู่ในนั้นแหละครับ หาอยู่ในซ้ำนั้นล่ะ แต่ว่าเลขที่ผมจับให้ในช่อง สี่เหลี่ยมข้างล่าง ขีดสีแดงไว้ มันก็ เข้าอยู่เด้ครับบ่หลุดเด้ครับงวดก่อนพุ่นก็บ่หลุดงวดพุ่นยับขึ้นไปบ่หลุดเปิดวิดีโอผมย้อนหลังไปเบิ่ง อ่า ไปเบิ่งของพ่อใหญ่ฉลองมันแม่นบ่เราคือเว้า ว่าเราบ่หลุดเนี่ยถอยหลังไปเบิ่งจัก สองสาม วิดีโอหรือว่าสี่วิดีโอห้าวิดีโอไปก็ได้ อ่าศึกษามาเรื่อยๆมันออกตัวใด เบิ่งเอา อ่า พี่น้องก็รู้จักอยู่เนาะ รัฐบาล เขาให้เล่นลอตเตอรี่เพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มี เลขออกมาใหม่ อ่า ชุดละยี่สิบบาทว่าซั่น จักเป็นจั่งใดดอกผมก็บ่ทันได้เห็น เห็นตั้งแต่ว่าเพิ่นลง ขายในออนไลน์ว่าซั่น อ่าก็ไปซื้อยังบ่ทันเป็นดอกครับเข้าไปยังบ่ทันเป็น อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อนแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นขายแล้วล่ะครับอืมเอาออกมาขายแล้ว ในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเด้อครับเด้อพี่น้อง มันอากาศสิเริ่มเปลี่ยน อ่าว่างหันก็ฝนตก จักสิทั่วฟ้าบ่ทั่วฟ้า อ่ามันก็ยามมื้อเช้ามาก็อาจอากาศเย็นให้พี่น้องระมัดระวังเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้มีผ้าห่มผ้าคนก็ฟ้าวไปหามาเด้อ มันสิหนาวอยู่ผู้เดียวเด้คันบ่ไปหา <laughs> เออไปหามา สำหรับผู้อั่น ทำรายการอยู่นี่ก็ อ่า เห็นเลขที่เด่นๆมีสองตัวคือเลขเจ็ดกับเลขเก้าบ่ฮู้ว่าสิฟันไปที่เลขใดฮอดมื้อมาอ่าฮอดมื้อวันที่หนึ่งอ่าสองหลักนี่แหละครับบ่ฮู้ว่าสิฟันไปเลขใดหลักใดอ่าแล้วก็หาคู่เข้าหาคู่เข้ามักกันผู้มักเนาะก็เรียงเลยครับเจ็ดที่ตั้งแต่ศูนย์เลยอ่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบางคนเด้อ่ามันก็มีอยู่ครับเอาหมดเลยก็มีอ่าก็บ่ได้สนับสนุนให้ท่านเล่นใต้ดินเด้ให้ซื้อแต่ลอตเตอรี่อ่าเฮ็ดลงมาเพื่อสูตรคำนวณให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้จับหาเอาอ่าตัวใดแหน่จับหาเอาอยู่ในนี่ล่ะครับอยู่ในช่องอ่าที่ให้ผมไปบอกว่าตัวนั้นเด้อตัวนี้เด้อผมคือสิบอกบ่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเฮ็ดเป็นหลักสูตรแหมอ่าเป็นสูตรคำนวณเฮ็ดเป็นสูตรคำนวณให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านไปอ่าบ่ได้บังคับกันอ่าคือเฮ็ดให้เบิ่งอ่าให้พี่น้องได้ศึกษาไปนำกันศึกษาไปพร้อมๆกันอ่าผู้ใดสนใจก็เบิ่งให้เข้าใจเข้าใจแล้วก็จับเอาเอ๊ะตามเลาเบิ่งกันนะเลขเลาคือเข้าดีแท้ครับมันเบิ่งเอาเขียนเอาอ่างวดนี้เลาให้มาตัวนี้งวดว่างหั้นเลาให้มาตัวนั้นงวดพู้นอีกก็ตัวนั้นเออก็ไล่เบิ่งย้อนเบิ่งแล้วก็เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้บันทึกไว้อ่ามันแม่นบ่มันแม่นความเลาบ่มันออกอีหลีบ่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดสนใจในเรื่องอ่าหวยหรือว่าลอตเตอรี่จั่งซี้ก็ไปจับจองหาเอาเด้อครับเด้อผมก็เฮ็ดไว้ให้อยู่ครับเออในหลักวงกลมสีแดงๆใหญ่ๆนี่วงกลมสีแดงใหญ่ๆแต่ว่าพลาดบ่ได้นะครับพลาดบ่ได้ก็คือหลักตรงนี้ล่ะครับเนี่ยพลาดบ่ได้เออบางคนน่ะโอ้ยมันบ่ออกดอกว่านะบางหันเปิดไปเบิ่งเด้อครับเด้อถอยวิดีโอผมไปเบิ่งย้อนขึ้นไปเบิ่งจักสองสามวิดีโออ่ามันออกบ่อ่ามันแม่นบ่อืมขึ้นไปเบิ่งซะก่อนแล้วมาลำเลียงไล่มาไล่มาไล่มาโอ้มันแม่นอยู่ตั่วก็สิว่าเด้เออนี่ผมเฮ็ดเป็นสูตรคำนวณให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อสูตรคำนวณของอาจารย์เทพในช่องฉลองชัยอินเตอร์นะครับเนาะผู้จัดทำรายการนี่ล่ะช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคโชคมั่นหมานทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้ออ่าให้พี่น้องไปฟังอ่า อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมนะเด้อครับเด้อ น่าสนใจอยู่คือกัน อ่า น่าสนใจบ่แพ้กันดอกครับ กับรัฐรัฐบาลไทยนี่ครับ คือกันเลยครับอ่าให้พี่น้องนะผู้ใดโชคหมานก็อ่านอนหลับฝันดี มีเงินใช้ไปข้างหน้าเนาะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ขอสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม